อันบนสุด
เฮียกายไหมโอ๊ย โอ๊ย จุกกูจุกกูจุกกูปิดทาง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 กูจุก ไอ้กายน่ามาดิมาดิมาดิ มาดิ ไอ้กาย ไอ้กาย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 
ปลูกต้นไม้หน่อยเถอะพี่ต้นไม้ไม่เหลือให้พี่ตัดแล้ว
เอ้าเหี้ย อ๋อเตียงไม่พัง
ไอ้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  ไอ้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 
เดี๋ยวเจ้า
กูยกธงขาวกูยกธงขาว ยกธงกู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 ยกไอ้ กูยอมแพ้ กูยอมแพ้โอ้โห
แรกๆสู้ๆนะครับพี่ชาย
19โอ้โห กูยกธงขาว
หนูอยากให้พี่เอฟตกลาวาบ่อยๆค่ะครั้ง
กูยกธงขาว
โอเคถือว่าหายกันนะที่มึงทำกูในโลกที่แล้ว
โอเค โอเครักกันแล้วนะ รักกันแล้วนะ19ตัวนะ19ตัวพอนะ19ตัวพอนะ